ครับวันนี้อยู่สนามแบดปิ่นจุฑานะครับ ครีม
สวัสดีค่ะ
นี้โด่งนะครับ
สวัสดีครับ
ปีใหม่แล้วก็กีตาร์
หน้าเหี่ยวอ่ะ
แล้วก็นี่เจ้าของสนาม
ไม่เอานะ
ใบหยกใบหยกแล้วก็อันนี้ใบบัวใบบัว อันนี้เขตนะครับตีแบดอยู่ กำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับเพื่อเติมพลังในการตีแบดยกที่2ใช่ไหมครับ
แม่ไปอยู่
กินอะไรกันครับ
ไม่กล้ากิน
กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นะครับก็มีผัดไทยเล้งแล้วก็มีข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ
ฮัลโหล
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อยากไปอะไปสมุทรที่
ร้องไห้
ทำไมกูจำไม่ได้อะ
อิสระ ประโยค
โอ้แล้วมึงสภาพกูอ่ะ
นั่นแหละกุญแจ ตอนนี้เราเจอรถใครไม่รู้นะครับ ไปเลยไป
ไปเลย
ไปเลย เสร็จแล้วใช่ปะ
ยัง
นี่ครับรอน้องๆซื้อน้ำ เราไปกันก่อน อากาศร้อนมากครับลมไม่มีเลย ตอนนี้ครับกำลังเดินกลับสนามแบดนะครับ ครับรถทรานส์ฟอร์เมอร์ มีขวดเหล้า ลมพัดเย็นมากครับ ทำให้เรามีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ถึงสนามแบดมินตันแล้วครับ
พี่บอกสวัสดีกล้องสวัสดีกล้อง
อันนี้ถึงบ้านไม่หยกนะครับ นี่ครับคันนี้คันโปรดเลย นี่ครับทางรับครับ
มึงไม่ถ่ายหน้า แสดงว่าเราต้องทำให้
อยู่สนามแบดครับ
ข้างนอกหนาว ฉะนั้นต้องติดแอร์ชั้นหนึ่งแบบสร้างกระโดงครอบ เหนื่อยมาก
แต่กูไม่เยอะนะหมดแน่
เหมือนมึงคิดถึงเขา